สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วKingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของมือถือ และถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ โอเค ช่างหยง เพราะเราจะไปตีบอสนะครับ อีกตัวหนึ่ง ผมตีด้าน น่าจะเป็นของวุ้ย ตอนนี้เรามาตีด้าน เฉินตูก็คือพวกจกกกมั้ง นี่เราจะไปนะ แต่ถ้า เราจะไปตรง ลู่เจียง มันมีคนล่าอีกแล้วเลยไม่ไป เดี๋ยวไปวันหลัง คือตอนนี้ผมกับบอสพวกราชาบอสมินิบอสเวล 30เนี่ย คือแบบบอกได้เลยว่าหมู มาก ชั้น 40หรอ ถ้าเป็นบอส 40 อันนั้นก็ ยากอยู่ นะ แต่ถึงยังไงอ่ะ เดี๋ยว ถ้าเรา ว่างๆนะไปตีบอส 60 เพื่อเอาทหาร3ดาวใช่ไหม แล้วผมจะ เปลี่ยน จากปกติเคยเก็บกล่อง 50 กล่องใช่ไหม ดาวเดียว 2 ดาวเนี่ย มันง่ายไง แต่พอ 3 ดาวผมต้องขอลดสัก 30 เปอร์เท่าไหร่ราชาบอสอ๋อโอเค บอสเขาอยู่นี่ตีไว้เอ้ยเดี๋ยวก่อน ตีเวล 25ก่อน ตีเลย ตีหวบตีหวบ หัวหน้าตัวนี้เหรอ มีอะไร นั่น มา ตัวนี้ต้องตีแบบยังไงอ่ะ เดี๋ยวพอเราเลือกไม่ตีเขานะ เนี่ยมันจะวิ่งมาตีตัวที่เป็นชื่อเต็มนะใกล้ๆ เพราะฉะนั้นเราต้อง ไปไกลๆหน่อย ให้มันไกลๆมันไกลๆ โอเค แล้วต่อไปเราก็มาดู ว่าเขาจะ drop อะไรมั่ง ก็มีประมาณนี้นะ ที่หลักๆอ่ะ ผมจะเอา ตัวนี้ต้องการเอาไปทดลอง แล้วก็พวก คัมภีร์ต่างๆ อย่างคัมภีร์ แปลกๆเนี่ย อยากได้มาก ทะลวง skill เฉพาะตัวคือ skill แบบยังไง ถ้าผมจำไม่ผิด skill แบบ อย่างเงี้ยเราเวลาเราเลือก skill ใช่ไหม แล้วมันจะมีบางท่า ที่มันจะ เจอเนี่ยเห็นป่ะนี่อย่างนี้นะ เห็นป่ะมันจะมีเจาะทะลวงอะไรของเขาน่ะเปิดปานลมปองลมปาน โอเค มารับมา แล้ว ไม่ได้ตั้งตรงนี้นี่หว่ามีหน้าเบา มันตีธรรมดานี่เราจะต้อง เลือกท่าที่แรงที่สุดนะแล้วก็ เลือก สักประมาณ80แล้วกัน มันจะได้ตายไวๆ โอเค แล้วก็ตัวผมนะ หัวบวก8นะครับหัวบวก8เสื้อบวก11พัดบวก8โล่ใหญ่นะครับบวก7เกาะอ่อนบวก5ข้อมือบวก8พัดบวก5ไอผ้าคลุมไม่ใช่พัดผ้าคลุมบวก5ความแข็งแกร่ง40แล้วก็รองเท้าบวก7นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยดีเลยสบายเลยตี ทหาร2ดาวนะครับ ทหารเราก็2ดาวหมดทุกตัว เนี่ย2ดาวนะเลเวล61ถึง60มั้ง59มีตัวหนึ่ง แต่เราเปลี่ยนทหารเนี่ยตอน ขั้น1ขั้น2นะครับที่เปลี่ยนตามเกณฑ์มันอะคือ ทหารขั้น1ต้อง60อะไรนะไอ attack แล้วก็75เนี่ย70 75 attack ตอนเลเวล30แต่45เนี่ยผม ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราตี เองได้เลยนะเนี่ยแล้วเราก็ กดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตายไวขึ้น8 นาที เรากดไปด้วยนะครับคือจริงๆผมปล่อยแล้วผมก็พูดไง มันก็เลยช้านะดูช้า ถ้ามาเล่นตีจริงๆไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะตายประมาณสัก8 นาทีก็ตายแล้ว7 นาที ถึงว่าถ้าตัวเราอ่ะ ไม่มีท่าอะไรมากมายนะ แต่มันฆ่าได้แบบดีขึ้นเยอะ ผมกดตรงนี้เขา ให้เราที่เราเก็บมา 80 มั้ง MP ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ต้องอันนี้นี่ 80 นะครับ 80 กับ 20 เนี่ย คือ ถามว่าโอ้ยตัวเลขมันไม่ค่อยต่างกันเลย ต่างกันเยอะนะ ต่างกันเยอะนะ กดผิดกดผิด ถือว่าโอเคแล้ว 10 นาทีต่อตัวเนี่ย ถามว่าผมพอใจไหม พอใจนะ นี่ขนาดเรายังไม่ได้เรียนท่าต่างๆของพวก สายวรยุทธ์มานะ ทำไมถึงเล่นสายวรยุทธ์ ผม เรียกเหมือนหน้าท่าพิฆาตเนี่ย อย่างท่าพิฆาต ยังไม่ได้ใช้นะ แต่ท่ามันน้อยไง เดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีใครตายเลยนะ Good job คือตอนแรกที่ผมมาเล่นน่ะ ผมคิดว่าประมาณพันกว่านิดๆอะไรฆ่าได้นะโอ้โห ยากนะ ต้องตีสัก 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะพลังเด้งขึ้นมานะ เอาดิ เด้งเหรอ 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 ดูเด้งเหรอ เด้งเหรอ เด้งเหรอ มาสิครับ มาสิครับ เย้ แล้วตัวเนี้ย มันจะบินอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะ ถ้าตีพลังมันก็ลดนะ แต่มันลดลงไปแล้วมันก็เด้งขึ้นมานะ แต่ผมยังไม่เคยตีจริงๆเลยนะ ได้ คัมภีร์อะไรมา คุณไม่สามารถเรียน skill นี้ได้ อันนี้น่าจะเป็นพวก จอมยุทธอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ บางทีก็ สายไอ้นักเวทอ่ะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้ผมขายทิ้ง โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ และเจอกัน